สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ POLLITIN ประสบการณ์สุขภาพดีของครอบครัว
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Healthy Talk ครับทางช่อง YouTube ครับ Happy Healthy Channel นั่นเองนะครับแน่นอนครับใครที่อยากจะติดตามข้อมูลความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพต้องกด Subscribe เลยนะครับรวมไปถึงอย่าลืมนะครับที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อคนที่คุณรักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมด้วยนะครับสรายุสลิพลับครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะบอกเลยว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสารชนิดหนึ่งที่โอ้โหมหัศจรรย์มากๆครับแล้วก็ช่วยในการดูแลสุขภาพด้วยนะครับสารนี้เนี่ยมีประโยชน์หลายด้านแล้วก็มีประโยชน์แบบต่อร่างกายเนี่ยในองค์รวมหลากหลายเลยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับช่วยย้อนวัยร่างกายแข็งแรงครับแน่นอนวันนี้เราจะมาพูดคุยกับสุดยอดนายแพทย์ครับที่จะมาให้ความรู้ให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักแล้วก็เข้าใจโคเอนไซม์ คิว เท็น มากยิ่งขึ้นวันนี้อยู่กับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอาละครับคุณหมอศักดาครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสารชนิดหนึ่งนะฮะที่เคยไปหาข้อมูลความรู้แล้วเนี่ยแหม่เขาสามารถจะช่วยดูแลร่างกายได้หลากหลายส่วนทีเดียว
น่าสนใจมากครับใช่ครับ
น่าสนใจมากนะครับทีนี้โคเอนไซม์ คิว เท็นคืออะไรให้คุณหมออธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับ โคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับ ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าเป็นโคเอนไซม์ฉะนั้นในร่างกายเราเนี่ยจะมีทั้งตัวเอนไซม์แล้วก็ตัวโคเอนไซม์นะครับก็คือเป็นตัวที่ไปช่วยในแง่ของการทำให้เอนไซม์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับอ่า
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
main หลักของเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้พลังงานโดยเฉพาะอวัยวะที่ต้องการพลังงานสูงๆนะครับจะมีตัวโคเอนไซม์เนี่ยสูงมากครับตัวนี้ครับ
อืมครับ ครับ อ๋อก็คือจะสามารถช่วยให้พลังงานกับ
ถูกต้องครับ
อวัยวะต่างๆในร่างกายเราได้
ครับผม
ทีนี้โคเอนไซม์ คิว เท็น ร่างกายของคนเราปกติแล้วสามารถจะผลิตเองได้ตามธรรมชาติไหมครับ
ผลิตได้เองตามธรรมชาติครับแล้วก็ค่อยๆลดน้อยลงตามที่อายุเรามากขึ้น
อืม
หรือเรามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยอาการที่จะสร้างของโคเอนไซม์
อ๋อ
คิว เท็น ก็จะลดน้อยไปด้วยครับ
อ๋อก็คือจะตามอายุเราเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กอ่ะก็จะผลิตเยอะหน่อย
ใช่ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
พอเริ่มที่จะมีอายุมากยิ่งขึ้นก็จะลดน้อยลงเสื่อมไปตามร่างกายเรา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้ร่างกายของเราเนี่ยต้องการโคเอนไซม์ คิว เท็น มากน้อยขนาดไหนคุณหมอครับ
เอ่อจริงๆก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเอ่อกว้างมากนะครับมีตั้งแต่ขนาดประมาณสัก
กว้างมากใช่ไหมครับ
สิบ มิลลิกรัมนะครับ ต่อวันจนถึง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันเลยนะครับขึ้นกับเอ่อวัตถุประสงค์ในการใช้นะครับอ่าถ้าคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรทานเพื่อแบบเสริม
ครับครับ อื ม ครับ
อาจจะวันหนึ่งสัก สิบถึงสามสิบ มิลลิกรัมก็พอนะครับแต่คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ
อ่า
คนที่เป็นโรคสมอง บางทีต้องทานถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันเลยเนี่ยครับผม
อืม ก็คือ อ่าเพื่อที่จะไปบำรุง
ถูกต้องครับ
แล้วก็ให้พลังงานอย่างที่หมอบอกไปกับอวัยวะต่างๆในร่างกาย
ใช่ครับ เพราะเขามีในฤทธิ์ในการช่วยเราได้หลายเรื่องนอกจากให้พลังงานแล้วยังต้านอนุมูลอิสระนะครับลดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับป้องกันการเอ่อเกาะอุดตันของไขมันในเส้นเลือดอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับ อืมครับ ครับ อ๋อ ก็เลยดีมากๆเลยโดยเฉพาะต่อหัวใจ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคุณหมอครับ
อ่าก็จะเน้นกับอวัยวะที่ต้องการพลังงานเยอะๆ สี่อวัยวะนะครับก็คือสมองหัวใจ
ครับ อืม
ตับไตครับสี่อวัยวะนี้เป็นอวัยวะหลักที่เราต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูงครับ
อ่า ครับผมดังนั้นเนี่ยก็คือโคเอนไซม์คิวเท็นเขาจะไปช่วยหลักๆเลย
ครับผม
สมองหัวใจตับไตหลักๆนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับทีนี้โคเอนไซม์คิวเท็นคุณหมอครับเขาจะดีต่อคนที่ป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้างครับ
โรคอะไรได้มากถ้าเอาโรคหลักเลยจริงๆนะครับก็คือตีว่าเกี่ยวกับเส้นเลือดละกันนะครับเส้นเลือดอุดตันนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจนะครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไตนะครับพวกนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยน้อยลงหรืออุดตันนะครับพวกนี้ครับเหมาะมากเลยครับผม
ใช่ครับ อ่าเส้นเลือดนะครับ ครับ อ่าครับผม อืม ครับ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณหมอบอกว่าดีมากๆเลยเกี่ยวกับสมองคนที่ป่วยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทอย่างนี้แหละครับ
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าตัวระบบประสาททั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์นะครับหรือว่าคนที่เป็นโรคของสมองเสื่อมพาร์กินสันอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเหมาะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเขาช่วยในเรื่องของการป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดใช่ไหมครับมันก็ทำให้เลือดเราไปเลี้ยงสมองมากขึ้น
ก็สามารถช่วยได้ครับ ครับ อ่า ครับ อืม อ๋อ ครับ
อันที่สองเขาเป็นตัวที่ให้พลังงานที่สูงที่บอก
ครับ
ก็ทำให้ตัวสมองเราเนี่ยได้รับพลังงานที่สูงขึ้นการฟื้นฟูของสมองเราก็จะไวขึ้นนะครับ
อืม อืม
สามเขาต้านอนุมูลอิสระด้วย
อา
ก็เลยจะป้องกันการเสื่อมนะครับหรือเกิดการเสื่อมช้าลงหรือช่วยกันย้อนวัยของตัวสมองหรือเซลล์นั้นนะครับให้กลับมาเป็นหนุ่มขึ้นได้นะครับผมื
ครับ อ มดีตรงที่ว่ามีต้านอนุมูลอิสระด้วยนี่นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะพบโคเอนไซม์คิวเท็นเป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งเลยคุณหมอครับในเรื่องของเครื่องสำอาง
ถูกต้องครับผม ครับ ครับผม
ทีนี้เพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับก็เลยจะพบเยอะหน่อยแล้วอยากจะทราบคุณหมอครับว่าการดูดซึมระหว่างที่เราใช้ทาภายนอกถ้าเทียบกับการรับประทานแล้วแบบไหนจะดูดซึมได้ดีกว่ากันนะครับ
ครับ ครับ แน่นอนครับการทานดีกว่าหลายเท่าครับเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้เฉพาะที่นะครับแล้วก็มีการทานด้วยก็อาจไปช่วยเสริมกันได้ครับผมแต่การทานเนี่ยยังไงได้ผลมากกว่ามากครับ
อืม ครับ อืมก็คือ แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนครับผม
ดูดซึมได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเสริมเรื่องของโคเอนไซม์คิวเท็นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอาหารก็จะมีกลุ่มอาหารด้วยที่นอกจากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วเนี่ยก็จะมีอาหารบางชนิดที่มีโคเอนไซม์คิวเท็นด้วยมีจำพวกไหนบ้างคุณหมอครับ
ครับผม ครับ ครับ ถ้าหลักๆง่ายๆคือสังเกตว่าจะเป็นพวกกลุ่มน้ำมันนะครับใช่ครับพวกน้ำมันปลาอะโวคาโดอะไรพวกนี้ครับที่มีพวกน้ำมันสูงๆพวกนี้ก็จะมีโคเอนไซม์
กลุ่มน้ำมันเลยนะครับ อืม ครับ
คิว เท็น ค่อนข้างสูงอยู่ในนั้นด้วยครับผม
อืมครับหรือพวกปลาทะเลน้ำลึกอ่าอย่างเงี้ยก็จะมีพวกโอเมก้าทรี
ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเหล่านี้ก็จะมีโคเอนไซม์คิวเท็นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทราบมาว่าการใช้อุณหภูมิสูงเนี่ยในการปรุงอาหารคุณหมอครับ
ครับ
ที่เราบอกว่าได้อาหารมามีโคเอนไซม์คิวเท็นแต่พอเราใช้อุณหภูมิสูงในการปรุงอาหารจะทำให้โคเอนไซม์คิวเท็นที่อยู่ในอาหารตามธรรมชาตินั้นเนี่ยเขาถูกทำลายเพราะว่าโดนอุณหภูมิสูงๆอันนี้จริงหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินนะครับพวกเอนไซม์นะครับพวกสารที่สำคัญโดยเฉพาะโคเอนไซม์
ม ครับ
คิว เท็น พวกนี้พวกโปรตีนพวกนี้ครับไม่เหมาะกับอะไรที่เป็นน้ำมันที่โดนความร้อนสูง
อ่าครับ
ฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงครับ
อืม
ความร้อนที่ไม่สูงเกินไปก็สามารถได้แต่ถ้าสูงมากๆพวกนี้จะถูกทำลายโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับฉะนั้น
อืม
บางทีเราเราทานอาหารตามธรรมชาติคิดว่าเราจะได้โคเอนไซม์ คิว เท็น มากแต่ปรากฏว่าถูกทำลายโดยกระบวนการ
ครับ
ปรุงอาหารก็ได้ครับอย่างนี้ครับ
ครับดังนั้นก็เลยต้องอาจจะต้องพึ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ในช่วยในการออกเป็นอาหารเสริม
ถูกต้องครับผม
นะฮะเพื่อที่จะให้โคเอนไซม์คิวเท็นเนี่ยเข้าไปเติมเต็มในร่างกายได้ใช่ไหมครับแล้วโคเอนไซม์คิวเท็นถ้าเรารับประทานไปถามคุณหมอเลยดีกว่ามีผลเสียต่อร่างกายเราไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม ครับ ผลเสียจริงๆไม่ถึงกับเลวร้ายนะครับแต่ก็เกิดมีผลข้างเคียงได้หลายอย่างนะครับเช่นบางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับบางคนก็มีอาการผื่นคันนะครับมีอาการแพ้นะครับบางคนก็มีอาการเหมือนกับการอักเสบบริเวณผิวหนังอะไรขึ้นมาได้ครับแต่พวกนี้เป็นไม่ได้มากนะครับถ้าเราทานในปริมาณที่เราแนะนำแล้วก็ไม่ได้โอเวอร์จนเยอะเกินไปนะครับผม
ครับ อืม อ๋อครับ อืม ครับ อืม อ่า นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะช่วยในการเรื่องของบำรุงสมองหัวใจตับไตนะครับเหล่านี้แหละแล้วก็ให้พลังงานให้กับร่างกายเราก็แนะนำเลยว่าโคเอนไซม์คิวเท็นเนี่ยสามารถที่จะเป็นสารชนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่สามารถช่วยเราได้
ครับ
นะครับผมวันนี้ได้รับความรู้เยอะเลยครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้จักโคเอนไซม์คิวเท็นกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับวันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับที่วันนี้คุณหมอศักดานำมาฝากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยนะครับ และแน่นอนครับคลิปหน้าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องไหนมาฝากกันครับคุณผู้ชมอยากให้ติดตามกันให้ดีผ่านทางช่องนี้เลยนะครับกับ Happy Healthy Channel ครับแน่นอนย้ำกันเสมอเลยอย่าลืมกดติดตามนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับที่สำคัญครับอยากจะบอกว่าครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันนั้นเนี่ยต้องติดตามให้ดีแต่วันนี้ผมกับคุณหมอศักดาครับต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์พอลิติน ประสบการณ์สุขภาพดีของครอบครัว